นี่มันต้องรุ่นนี้ เอา บ่าวเขียว ซิมเลยนี่ รุ่นนี้แซ่บหวานคัก อย่าว่าบาป ความหวาน สดๆ จากสวน
บ่ต้องล้าง
บ่ต้องล้าง เช็ดเอา
เช็ดเอา
เอาฟ้าวกิน นายจ้างคนนี้มาพ้อ <laughs> เอาพี่น้อง หวานบ่
กรอบหวาน
มันหวานมันกรอบเนาะ บักแตงบ้านเพิ่นเนาะ
ครับ
มันปลูกอยู่ในคำ เอาคุห้อยคางเลยครับพี่น้อง เออ กับกับกับลงคุเลย บ่าวกิ๋วว่า พุ้น ระดับมืออาชีพพี่น้อง เก็บแตง พุ้น ปั๊บปั๊บปั๊บ อุปกรณ์นี่เฮาหาเองบ่ หรือว่านายจ้างมันบอก
อันไหนครับ
ตัวเนี้ย กระคุเนี่ย
คุหาเองเลยครับ
หาเอง จัดเองเลยนายจ้าง ก็เป็นแต่นายจ้างเป็นแต่บ่ยากเนาะ
บ่เลยครับ
ง่ายๆ เลยตัวเนี้ย
ถึงเวลาเขามาเอาอย่างเดียว
ฮอดเวลามาเอาอย่างเดียว ปล่อยเขารับผิดชอบเลย สวัสดีครับ บ่าวกิ๋ว เอ้ย เลิกงานแล้วบ่เนี่ย
ยังเลยครับ ยังเก็บแตงบ่แล้ว
อ๋อ ยังเก็บแตงบ่แล้วอยู่ มาเฮ็ดงานเลิกจักโมงจักยามเนี่ย อยู่กันสองคนนี่บ่ โอ้ นี่น้องมาเล่นนำซื่อๆ วันผู้เฮ็ดงานนำกันบ่แม่นตัวเนี่ย สวัสดีครับ อ๋อ พุ่นมันเข้าไปเก็บแตงให้แล้ว บ่าวเขียวว่าเขามาซิมบักแตงบ่เนี่ย
ลมแฮงเปิดหลังคาเพิ่นออกเลย
ลมแฮงเปิดหลังคาออกเบิดติ เอาจักรยานหยังคือมาลีในนี่บัดเนี่ย ยางแปร
โอ้ มาบัดนี้ ต้นหัวหัวเลยอะ
ต้น
มันนั่น
ปลาตัวขาวเดียววะ งามคักงามแน่ครับพี่น้องมึงเนี่ย
โอ้ บักแตง
เที่ยวก่อนที่ผมมานี่
เพียงแอวนึงเลย
พอเพียงแอวเนี่ยเนาะ แต่ว่าได้เก็บหน่วยแล้ว
แม่นครับ
เออ มาวันนี้ท่วมหัวเลยพุ่นน่ะ ลิบเลย ปาด เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเก็บบักแตงดูพุ่น คืองามเร็วแก มีแต่ใบใหญ่ ปุ๋ยดี น้ำดี
ดกเนาะพุ่นน่ะ
เออ เพิ่นเก็บซุมื้อ ดกกระดก อันนี้เพิ่นได้เก็บไปเฮาบ่เนี่ย เอาคุมาเนี่ย หรือว่าจังใด
ไม่ได้เลิกงานบ่
เพิ่นยังทันได้เลิกงานเนี่ยเพิ่นว่า
เพิ่นว่าไม่ได้เลิกงานเนาะ
เออ พุ่นน่ะ ไปย่างเบิ่งดู แต่ว่าทางนี้คือต่ำกว่า
มันก็ได้โหลดบ้าง
เพิ่นยังให้ได้โหลดขึ้นบ่
เพิ่นได้โหลด
โอ้ แสดงว่าแถวนี้เพิ่นเก็บแล้วพุ่น ไปเบิ่งทางพุ่น มันมีแต่หน่วยน้อย
โหลดลงอยู่
มีแต่หน่วยน้อย แต่ว่าดกคักเนาะมึงเนี่ย
หมู่แตงนี่
<laughs> รุ่นนี้บ่เอาบ่ขาย เอาทิ้ง มันว่ารุ่นใหญ่นี่
โอ้ย คนไทยมักเลยนี่
เออ คนไทยมักติ
ไปตำนี่นี่
ใหญ่เอาไปตำ แซ่บ แต่ว่าบ้านอิสราเอลเพิ่นบ่กินเนาะ นี่พี่น้อง มีแต่หน่วยน้อย เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ดู เพิ่นน่าจะเก็บมาฮอดทางพี้แล้ว เพิ่นเฮ็ดอยู่ทางพี้อยู่เพีย พุ่น เลยคือว่าเฮ็ดงานสองคนคือเห็นมาผู้เดียว โอ้นี่เด้ที่เพิ่นเก็บแล้วพู้นผู้หนึ่งอยู่พุ่นเฮ็ดอยู่พุ่น ผู้หนึ่งอยู่พุ่นเห็นแต่ยางอยู่พุ่นในพุ่นเนาะ โอ้นี่เด้โอ้แสดงว่าถ้าเพราะมันบ่มีเนาะทางนั้นมีแต่หน่วยน้อย นี่ครับพี่น้องเพิ่นจะเก็บมาฮอดพี่แล้ว นี่มันต้องรุ่นนี้เอาบ่เขียว ซิมเลยนี่รุ่นนี้แซ่บหวาน คัก อย่าว่าบาปความหวาน สดๆจากสวน
เดี๋ยวบ่ต้องล้างกัน
บ่ต้องล้างเศษเอา
เสร็จ
เอาเฝ้ากินนายจ้างคนนี้มาพ่อ <laughs> เอาพี่น้อง หวานวะ
กรอบกรอบหวาน
มันหวานมันกรอบเนาะบักแตงบ้านเพิ่นเนาะ
หวานกรอบครับ
มันปลูกอยู่ในคำ หวานกรอบเป็นน้ำปุ๋ยน้ำน้ำเพิ่นก็บ่จักละ มันเลยแซ่บ
บ่มีในครับ
มันบ่มีในแล้วมันเป็นตันๆที่ละบักแตงบ้านเพิ่นมันจะในบ่หลายคือบ้านเฮา มันจะเป็นแบบนี้ตันๆหวานกรอบ
กรอบ
สดๆ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเก็บขายอันนี้เพิ่นเก็บขายด้วยนี่คิดว่านี่ครับพี่น้อง มันจะคัดออกประมาณนี้แหละผมว่านี่เก็บขายเพิ่นจะเลี้ยงสามแถว หนึ่งสองสามส่งเข้าช็อป นี่ หน่วยประมาณนี้พี่น้องหน่วยใหญ่กว่านี้ก็คือว่าบ่เอาแล้วบ้านเพิ่นจะบ่กินครับหน่วยใหญ่ ก็กินหน่วยประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นคนไทยเฮานี่ก็มักหน่วยใหญ่แล้วครับพี่น้องก็มาตำ ให้มันใหญ่ๆของเพิ่นจะเก็บเพิ่นจะคัดใส่ครับพี่น้องนี่ครับ ก็ ระบบน้ำเพิ่นนะครับพี่น้องเบิ่งครับ ระบบน้ำนี่ครับมันจะต่อขึ้นจากใต้ดินครับพี่น้อง ใต้ดินแล้วก็ใส่สไปเดอร์ครับพี่น้องสไปเดอร์แล้วก็เปิดเป็นสายน้ำหยดเข้าไปใต้ใส่พยางคุ้มหมดครับพี่น้องเบิ่ง คุ้มไว้ ดินก็จะเป็นดินปรุงเหมือนครับพี่น้องดินปรุง ว่าเป็นดินปกตินะครับมันจะใส่แผ่นพลาสติกอ้อมไว้ครับพี่น้อง อ้อมเป็นสี่เหลี่ยมคุ้มไว้บ่ให้หญ้าเกิดครับนี่ครับ แบบนี้นะครับปลูกนี่ครับปูพยางเบิดครับพี่น้องตามพื้นนะครับนี่ครับ บรรยากาศเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเดี๋ยวย่างลัดหนาเบาจิ๋วเพิ่นเก็บแบบใดครับพี่น้องย่างลัดหนาเดี๋ยวไปเบิ่งครับพี่น้อง ต้องลัดเพิ่นไปพุ่นก็จะเห็นนะครับตรงนี้ย่างน้ำก้นเพิ่นนะครับครับ กาสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้น้อยโคกกลางกับพาพี่ๆน้องๆพาท่านผู้ชมเข้ามาในสวนแตงนะครับ ที่ประเทศอิสราเอลครับผมเบิ่งครับตอนซ้อนหลาย ตัวนี้เพิ่นน่าจะเก็บแล้วนะครับ ผมว่ามีแต่หน่วยน้อยๆครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นยังทันได้เก็บมันน่าจะหน่วยใหญ่หน่วยงามกว่านี้นะครับนี่ครับเบิ่ง ตอนนี้หน่วยคันใหญ่เพิ่นจะเรียกเก็บเป็นร่องเป็นคลองนี่ครับสังเกตเบิ่งใบเพิ่นล่มๆนะครับน่าจะเก็บแล้วต้องไปเบิ่งน้ำก้นเบาจิ๋วครับเพิ่นเก็บอยู่นี่ ครับโอ้ยเพิ่นเก็บมาไว้หลายแล้วทางเพีย เลิกงานจังโมงเนี่ยเบาจิ๋ว
เอ้ยนี่ครับเก็บแล้วนี่แล้วครับ
โอ้เก็บแล้วก็เลิกโอ้พุ่นน่ะ
แมนครับ
โอ้ใส่คุนี่บ่พายเก็บจังซี่เลยบ่
แมนมัน
อุปกรณ์ เอาคือมาตรฐานแท้โอ้เก็บแล้วมาเท แล้วค่อยมาเลี้ยงเอาบ่
นะครับ
ทั้งเก็บทั้งกินบัดเนี่ย อีหยังสิมีความสุขส่ำนี้
หิวข้าว หิวข้าว
เฮ็ดงานอยู่ป่าบักแตง เก็บได้พร้อมกินได้พร้อม หน่วยใหญ่ๆ เฮ็ดได้บัดหน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่ก็ถิ่มแล้วครับ
หน่วยใหญ่ถิ่มอย่างเดียวเลย
แม่นครับ
นี่คือซุมนี้บ่เอาแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ พอดีละ ก็สิเอาซุมนี้ละเนี่ย ซุมคัดไส้เพิ่นนี่ล่ะ
โอ้ คัดไว้
เออ สิเอาซุมคัด เพิ่นคัดถิ่มก็ได้ บ่แม่นหยัง กินได้คือกันครับพี่น้องนี่
หมากงามไป
บ่ พวกมันจะคัดหมากงามให้จักหน่อย แต่สำหรับพี่น้องแรงงานไทยเฮานี่ถือว่าโอเคครับพี่น้อง เอาไปตำกินเนี่ย ก็ถือว่างามอยู่ แต่ว่าอันนี้คือว่าเพิ่นบ่เอาขายนะครับพี่น้องเนี่ย หน่วยที่บ่เอาขาย นี่ครับพี่น้อง เบิ่งวิธีการเก็บของเพิ่นครับ เก็บแล้วเพิ่นจะเลี้ยงใส่แบบนี้ครับ เนี่ย โอ้ เพิ่นจะเก็บกลับไปกลับมาตัวเนี่ย จะเห็นบ่เนาะทางนี้ เอาตำโฟมเพิ่น เนี่ยพี่น้อง โอ้ เก็บทางนี้ก่อน ค่อยไปเก็บทางพุ้น คือว่าบ่ พยายามคือว่าบ่ยื้อข้าม
แม่น มันเก็บบ่เบิด
โอ้ มันเก็บบ่เบิด ใบมันบัง โอ้ นี่ครับพี่น้อง อันนี้เคี้ยตกเอาขึ้นไปนำ พันไปนำ อันนี้บังนี่บัด บ่เห็นคนนี่บัดนี่ <laughs> โอ้ พันเคี้ยไปนำ โอ้ นี่ที่ก็เด็ดเลยนี่ เอาหน่วยแบบนี้ ปั๊บ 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 เด็ดอย่างเดียวเลย เออ ผ่านไปเรื่อย คันหน่วยใดมันบ่เห็นก็คือว่ามันใหญ่ก็ไว้รอบหลังก็คัดออก
คัดออกครับ
โอ้
ผ่านไปแล้ว
โอ้ พันใบไปนำ ครับ โอ้ ต้องเฮ็ดซื่อ
ๆ มันต้องพันแหละ
โอ้ มันต้องพันนี่แหละ เพราะว่าถ้ามันสูงนี่เขาก็โหลดขึ้นบ่เนี่ย
บ่ พันเราปล่อยลงแล้วครับ
พันแล้วก็ โอ้ ย้อนลงเลย บ่เอาสูงกว่านี้แล้ว มันเก็บบ่ถึง
แม่น
ว่าไงว่ามันเก็บบ่ถึง เขาต้องย้อนลงเรื่อยๆ ครับ โอ้ ทางนี้ก็เหลือหลายตัวเนี่ย
แม่นครับ ผมยังบ่เก็บ
โอ้ บัดนี้เขาสิย่างกลับมาพี้บัดเนี่ย
ผมลืม
โอ้ มันข้ามไปกับปล่อยมันใหญ่บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเก็บซอยซั่น นั่นครับพี่น้อง ส่ำนี้ก็เห็นเพิ่นเก็บเอาอยู่พี่น้องนี่ เก็บซอยครับพี่น้อง นี่มันบังใบเองนี่ บ่เห็นนี่นี่ ฟ้าวนี่ เออ ฟ้าวนี่นี่ บ่เห็นนี่ บัดเต็มมือแล้วเก็บบ่ได้อะเด้บัดเนี่ย เออ เสียหน่วยนี่งามๆ เลยนี่ นี่หน่วยนี่งามๆ เลยนี่ ฟ้าวอะเดินย่างฟ้าวหลายนะ ข้ามไปเรื่อยครับพี่น้อง บ่เป็นหยัง หน่วยใหญ่ก็คัดออกใหม่รอบสอง โอ้ คือว่าขึ้นไปก็มันสูงอยู่ บ่ถึงก็โหลดให้เงามันอ่อนลงสิเนาะ นี่ โอ้ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นจะให้เงามันหย่อนลงเรื่อยๆ เพราะว่าบักแตงมันจะขึ้นสูงไปเรื่อย มันจะออกสูงไปเรื่อย ต่ำมันจะบ่มีแล้ว สำหรับอยู่นี่เพิ่น
แตงมีเด้ลูกมัน เดี๋ยวมันก็สิแตกออก
โอ้ มันแตกลูกออกคือกันแต่ว่าเพิ่นจะเด็ดใบถิ่มข้างล่างมันบ่
แม่นครับ แม่น
เด็ด
เด็ดใบ แต่ว่าลูกมันก็ออกมาใหม่
โอ้ ลูกก็ออกมาใหม่ เด็ดใบเพื่อให้มันโล่ง
ครับ ให้เก็บง่าย
เออ ให้เก็บง่าย เด็ดออก บ่ต้องย้านตาย บ้านเฮามันย้านตายเนาะ นี่เพิ่นจะเอาตัวนี้พี่น้องล็อกไว้ครับนี่ เป็นไอ้กิ๊บพลาสติกครับพี่น้อง ล็อกใส่โคนเพิ่นไว้ โคนแล้วก็เอาเชือกครับพี่น้องพันขึ้นไปเรื่อยนะครับ พันขึ้นไป พันขึ้นไปครับ พันยอดพันหยังขึ้นไป เบิ่งหน่วยครับพี่น้อง พันยอดขึ้นไปเรื่อยครับพี่น้องนี่ นี่ครับ พันขึ้นไป ห้อยขึ้นไปเถิงครับ ห้อยไว้เถิง บ่ได้ใส่ค้างคือบ้านเฮาครับพี่น้อง เพิ่นจะเอายอดพันอ้อมต้นเลยครับ นี่ครับกอแบบนี้ครับพี่น้องบ่ต้องใส่ข้างย่องแบบว่าบ้านเฮาบ่ต้องเฮ็ดข้างคือบ้านเฮานะครับนี่เอาเสือกพันตามต้นเลยนะครับ พันขึ้นแบบนี้นะครับพี่น้องนี่เบิ่งครับนี่ นี่พันไปเรื่อยๆครับนี่ พันน้ำข้นมันไปเลยนะครับนี่ อ้อมต้นไปเลยครับ บ่ต้องไปเฮ็ดข้างมันยากเวลาเก็บ ก็ลื้อง่ายครับพี่น้องเก็บก็ลื้อง่ายคือว่าเฮาตัวนี้ครับพี่น้อง ตัดกิ๊บตัวนี้ออกเวลาจะเก็บถอนหรือว่าปลูกใหม่ครับพี่น้องนี่ แต่ก่อนผมเคยปลูกพริกอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ แกะกิ๊บตัวนี้ออกนะครับเสือกก็จะหลุดครับพี่น้องพอเสือกหลุดก็ดึงเสือกขึ้นถึงครับพี่น้อง ก็จะเป็นลอกครับพี่น้องข้างบนนะ จะเป็นลอกเพิ่นก็จะหมุนเข้ากันครับ หมุนขึ้นไปไว้ข้างเทิงแล้วก็ลื้อทิ้งเลยนะครับพี่น้องง่ายๆครับ นี่ครับยังเหลือหลายๆครับพี่น้องนี่สำหรับบักแตง ส่วนนี้เพิ่นก็เฮ็ดอยู่สองคนครับพี่น้อง เก็บกลับไปกลับมานี่แหละเพิ่นว่าซุมื้อล่ะช่วงเนี้ย เบิดมื้อบ่เก็บบักแตงเนี่ย
บ่ครับถ้าจะไปเก็บบางใบครับ
โอ้เพิ่งเก็บใบแล้ว
แตกลมไปอยู่มา
โอ้พายุมาคำแตกสอมคำ
แม่นครับลมหมุนมาหลังคา
โอ้หลังคาแตกโอ้พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องเบิ่งพุ่นโอ้ย
ยังเฮ็ดบ่แล้วอยู่
สมคำไม่ทันได้แล้วยันบ่มีออเดอร์เพิ่นก็เลยนี่
ลมมันแห้งอยู่แล้ว
ลมแห้ง เอาเก็บทางนี้ต่อสั่นพาพี่พน้องชมบรรยากาศนำกันนี่ครับพี่น้อง เอาคุหอยคางเลยครับพี่น้อง เออกับลงคุเลยบ่าวกิวว่า พุ่น ระดับมืออาชีพพี่น้อง เก็บแตง พุ่น ปั๊บปั๊บปั๊บอุปกรณ์นี้เขาหาเองหมดหรือว่านายจ้างมันบอก
อันไหนครับ
ตัวเนี้ยก็คุเนี่ย
ผู้หาเองเลยครับ
หาเองจัดเองเลยนายจ้างก็เป็นแต่นายจ้างเป็นแต่บ่ยากเนาะ
บ่ครับ
ง่ายๆเลยตัวเนี้ย
ถึงเวลาเขามาเอาอย่างเดียว
พอเวลามาเอาอย่างเดียวปล่อยเขารับผิดชอบเลย มันงามๆตัวเนี้ยพุ่นพุ่นน่ะ บ่จิวเบิ่งนั่นแหละ ก็ยังเขาเอาฝากหมู่ฝากพวกนี่เพิ่นก็บ่ว่าตัว
บ่ว่าครับ
โอ้เพิ่นบ่ได้แพง
เฮาบ่ได้เอาฝากหลาย
เขาบ่ได้ฝากหลายเขาบ่ได้เอาไปขายของเพิ่นเนาะ
แม่น
ฝากกันกิน
ขออย่างเดียวอย่าเอาไปขาย
เออห้ามเอาไปขาย นี่แหละครับบ่ว่าหม่องใดนายจ้างผมคือกันเอามาให้แบ่งหมู่กินนี่เพิ่นบ่แพงห้ามขายเพิ่นว่ากินได้ แบ่งคนไทย แต่ว่าผมได้ไปผมก็ไปแบ่งเพิ่นคือกันครับพี่น้องบางเทื่อเพิ่นก็เอาบางเทื่อเพิ่นก็บ่เอา เออเพิ่นก็บ่แม่นว่าอันนี้นะครับ นายจ้างผมเพิ่นก็ใจดีนะครับถ้าผู้ใดถึงนายจ้างใจดีก็ดีไปเนาะ บางหมองนี่เคี่ยวเด้เพิ่นว่าอยู่สวนบักแตงลูกน้องก็บ่ให้กินเลยเด้
โอ้เนี่ยวังวังเที่ยว
เพิ่นว่าจั่งซั่นเด้ บ่แม่นว่าตั้งแต่ว่าบ่ให้ฝากหมู่เด้ขนาดลูกน้องแท้ๆบ่ให้กินเขาเจ้าว่า
แม่นครับ
เวลาบักแตงเอาไปทิ่มนี่ก็แก้ไปทิ่มบ่ให้ลูกน้องกินเลยนะ
เอาไปตากแดดให้มันเน่าก่อน
เออไปเฮ็ดทิ่มเลยนะบ่ให้ลูกน้องกินเลย ตามที่เว้ามาดอกก็บ่เคยเห็น ได้ยินแบบว่าเว้าปากต่อปากกันล่ะ เพิ่นเว้ามา แล้วก็มีคนหนึ่งที่เพิ่นย้ายมาคือกันเพิ่นเว้าเพิ่นว่านายจ้างเก่านี่คุมงานนี่คุมคักนั่น คุมคักของนี่บ่ให้ลูกน้องกินเลยบ่ให้กินหยังจักอย่างเลย พวกปุ๋ยพวกน้ำนี่เฮาฮู้นำเพิ่นบ่เนี่ยเว้าจิ๋วบ่ฮู้แม่นบ่
บ่ฮู้ครับ
เพิ่นจัดการเองเบิดเพิ่นสิให้น้ำ
ปุ๋ยน้ำนี่เขาจัดการเองครับ
เออเวลาให้น้ำเวลาให้ปุ๋ยเฮาบ่ได้รู้เฮามีหน้าที่ดูแลเก็บตามคำสั่งอย่างเดียวเลย
ดูโล ดูยัง
เออ
เขาเอายามาให้เฮาฉีด
ถ้าบอกระบบปุ๋ยระบบน้ำคือดีๆเนาะ เอาไปเฮ็ดบ้านเฮาเนาะ สบายเลยเนี่ย
แม่น
อยู่ได้เด้ บ้านเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดค้างให้มันยากพร้อมแม่นบ่ นี่ ลองเฮ็ดเบิ่งนี่ หญ้าก็บ่เกิดพร้อมแบบนี้
บ่แล้ว ปูผ้ายาง
เออ ปูผ้ายางสบายเลย โอ้ แต่ว่ามันก็จะลงทุนจักหน่อยเนาะ
ลงทุนหลาย มันลงทุนหลายเทื่อแรก
มันลงทุนหลายเทื่อแรก ต่อไปมันก็เก็บได้ คือจั่งคำนี่ เฮ็ดดีๆ อยู่ได้ฮอด 20 ปีพุ้นเนาะ คำเพิ่นน่ะ ใช้ทุนตลอด แต่จะไปเบิ่งบล็อกที่ว่าเก็บแล้วๆ ที่ว่าจะส่งเพิ่นทุกวันเป็นจั่งใด คัดไว้ โอ้ อันนี้มันใหญ่เกินก็เก็บไว้ โอ้ แต่ว่าไปตำคักแล้ว คนไทยเฮาเนาะ หน่วยใหญ่จั่งซี้ บางคนก็มักหน่วยจั่งซี้เด้ ไปตำแซ่บ
ขอมัก มักหน่วยใหญ่
เออ มักหน่วยใหญ่ไปตำ กล่องนี่ โอ้ มาใหม่เฮาก็พับกล่องสิ พับเอา จัด เอาเป็นกล่องมาพับ อ๋อ บัดนี้เขาใช้รถเข็นออกไป
แม่นครับ
เพิ่นจะมารับอยู่บ่นายจ้างมื้อเนี่ย
บ่ มื้ออื่นเช้า
โอ้ มื้อเช้าคือว่าเก็บไว้ออเดอร์นี่ ตอนเช้าเพิ่นก็จะมารับ
ครับ
เพิ่นเอาจักกล่องมื้อเนี่ยบ่าวกิว
เอา 25 ครับ
โอ้ 25 กล่อง
แต่ว่าต้องเก็บไว้สวนแหละ แต่แล้วเพิ่นก็ไปหา แต่ว่าเพิ่นให้เก็บให้ได้ 25 นะ
โอ้ ให้ได้ 25 ต้องหาเบิ่งเบิดสวนเห็นพอ โอ้
หลายคนแล้ว
เออ ห้องถุงอีกเทื่อนึง โอ้ มันพุ้นกันที่ว่าเป็นหยังทับไปเลย
บ่เป็นหยังครับ
โอ้ พุ้นๆ ทับกันเลยตัวเนี้ย
เพิ่นเอาไปขายตลาดนะ เพิ่นบ่ได้เอาไป
โอ้ อันนี้คือว่าเพิ่นบ่ได้ส่งเข้าห้าง
ส่งเข้าห้างเข้าตลาดนี่แหละ เข้าช็อปน้อย
เออ เข้าช็อปน้อย คือว่าเว้าง่ายๆ ว่าเพิ่นส่งเข้าแบบกิโลโลดนะ
แม่นครับ
เออ บ่ได้พิถีพิถัน คือว่าบ่ได้เอาไปแพ็คอีกเทื่อนึงอะนะ
บ่ บ่
อ๋อ ส่งเข้าช็อปน้อยคือว่า บัดนี้
ถ้าส่งไปโรงแพ็คนี่
ถ้าส่งเข้าโรงแพ็คเป็นอีกแบบนึง
คัดบ่ดีครับนี่ อันนี้บ่ดีเขาเอาทิ้ง
เออ โรงแพ็คต้องคัดให้ดี ตัวนี้คือว่าขายกิโลคนละราคา ว่ายังไง นี่ครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด นี่ล่ะจังซี่ล่ะติ ปิดปั๊บไปทับกันเลย นี่ครับพี่น้อง ตอนซ้อนหลายสำหรับบักแตงเพิ่นนะครับ เพิ่นบ่าวเขียวมาอีกแล้ว คันได้อิ่มบ่เนี่ย โอ้ย หั่นนะ เห็นว่าบักแตงใหญ่ เห็นบ่นี่ บักแตงใหญ่นี่ <laughs> นี่ครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยเฮาครับพี่น้องครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ การทำงานของเพิ่นนะครับ ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับพี่น้องครับนี่ นี่ เอ้า พ่อมาไงแล้วบ่าวเขียว นี่ครับ เฮ็ดคือเพิ่นนะครับ ดี ถึงจะได้ลงทุน ลงทุนหลาย ผมก็ว่าอยู่ได้เกือบ 20 ปีเบิ่งแล้ว หน่วยใหญ่บ่ โอ้ มันหลุดเก็บเพิ่นนั่นเนี่ย เพิ่นเก็บกองไว้หลายอยู่นะ เออ นั่นเนี่ยเพิ่นเก็บไว้หลายอยู่นะ หมากใหญ่ มักหมากใหญ่ไปตำ ครับ เฮ็ดแบบนี้หญ้าก็บ่หลายพี่น้อง การดูแลรักษาก็จะง่าย ให้น้ำให้ปุ๋ยก็บ่ไปไส ผมเบิ่งแล้วครับพี่น้องนี่ บ่เปลืองน้ำพร้อม นี่ครับ เพิ่นเอาผ้ายางคลุมไว้นะครับ นี่ครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยก็จะง่ายครับพี่น้องนี่ แต่บางหม่องก็จะขาดแล้วล่ะ เริ่มขาดแล้ว แต่ว่าเพิ่นน่าจะเปลี่ยนตลอดนี่ ผมว่าผ้ายางตัวนี้นะครับ เพิ่นจะเปลี่ยนช่วงฤดูกาลที่ว่าเพิ่นเพาะปลูกใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ
เป็นบักยังไง
โอ้คือหมันแท้บัดอ่ะ พูดน่ะได้ต่ำแท้เบาเขียวนั่นนี่น้อยนึงเอารถน่ะนี่ก็ใหญ่อยู่เนี่ยแต่มันบ่ตรงซื่อ นั่นเดี๋ยวอยู่มือเดี๋ยวคั่นน่ะ มือจับอยู่ไหม
นี่
เออ เอาถือว่าใหญ่อยู่เอารถบ่ตรงกับทางมัน <laughs> เดี๋ยวพี่น้องก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับพี่น้องครับนี่ ระบบจัดการของเพิ่นใส่พยางปูหญ้าก็จะบ่เกิดหลายนะครับเนี่ย ใบข้างล่างมันก็จะเลาะออกเบิดแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามา ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางมาโดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับเป็นตอนซ้อนหลายครับ สำหรับบักแตงครับพี่น้องเป็นตอนซ้อนหลายครับพี่น้องครับงามๆครับ อ๋อลืมบอกพี่บอกน้องครับว่าได้หยังมาฝากเพิ่นนะครับว่าบักแตงนั่น เบาเขียวได้ปลาพี่น้องไปตบปลามาได้หลายก็เลยแบ่งปันกันครับพี่น้อง ได้ปลาแล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับมาฝากเบาจิ๋วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับพี่น้องกินถ้าบ่มีหยังก็มาขอเพิ่นซื้อก็ได้ครับสำหรับบักแตงนะครับเพิ่นบ่ได้ว่าบ่ได้หวงครับพี่น้องครับ ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ